อ่าเรามาในธีมบาร์บี้อะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอันวริสาในเกม Dress to Impress อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะลิ้นพันไปหมดแล้วโอเคเปลี่ยนสีก่อนเลยนะคะสำหรับบาร์บี้บาใจของเราแล้วก็เลือกชุดเป็นชุดนี้ก็แล้วกันนี่ เราจะเลือกลุคเป็นลุคนี้เลยนะคะเป็นลุคแบบว่าเออเป็นบาร์บี้บาใจแบบว่าเจ้าหญิงบัลเล่อะไรอย่างงี้หรือเปล่าเรื่องนี้พี่อันก็ไม่แน่ใจว่าพี่อันเคยดูหรือเปล่านะคะโอเคสร้อยคอเป็นอันนี้นะคะและต่อไปนะคะสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือรองเท้าที่มีแบบว่าสายรัดแบบนี้เออดูเป็นเจ้าหญิงบัลเล่สุดอะไรสุดอ่า ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือมงกุฎของเรานั่นเองนะคะนี่เลิศเลิศเลิศมงกุฎแล้วก็ต่างหูหัวใจเนี่ยฮะต่อไปกระเป๋าดีไหม ได้อยู่นะก็ได้อยู่เป็นบาร์บี้บาใจแบบน่ารักน่ารักนะคะนี่ก็คือเปิดคลิปแบบรีบๆเลยได้ธีมนี้พอดีนะคะก็เลยมาเลยทีเดียวทรงผมก็จะเอาเป็นประมาณนี้เลยนะคะเอาเป็นสีเหลืองๆหน่อยเนาะจะได้ดูเป็นบาร์บี้อ่าค่ะถึงเวลาเปลี่ยนสีกันแล้วนะคะโดยสีเนี่ยเราขออนุญาตลบอัญมณีออกก่อนเนาะแล้วก็เลือกเป็นสีแบบชมพูบานเย็นตามเขาเลยนะคะขอบด้านนอกก็จะเป็นแบบว่าสีบานเย็นบานเย็นเอ๊ะมันอยู่ไหนนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงอุ้ยเหมือนมากอันนี้คือเหมือนมากส่วนด้านในนะคะก็จะเป็นชมพูแบบว่าอ่อนกว่าสีชมพูบานเย็นเนาะโอ้แต่ก็ไม่ได้อ่อนมากขนาดนี้อ่ะเอ๊ะเราจะเอาเป็นสีไหนดีอะคะให้มันดูอ่านี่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 อันนี้ได้อยู่ถือว่าเลิศมาค่ะในส่วนของกระโปรงนะคะเราก็จะเอาเป็นสีชมพูพริ้งเช่นเดียวกันเลยนะคะเลิศสร้อยคอเช่นเดียวกันต่อไปมงกุฎนะคะก็เอาอัญมณีเนาะให้มันเป็นสีแบบว่าชมพูบานเย็นนะคะเออก็คือเราเอาบานเย็นให้หมดอ่ะคุณผู้ชมตอนนี้คือแบบเอาแบบเลิศๆอุ๊ยกระเป๋าบานเย็นไม่ค่อยสวยอะเอากระเป๋าสีอ่อนดีกว่านะคะต่อไปก็จะมาในส่วนของรองเท้ารองใจเราก็จะเอาสีเข้มเลยค่ะชมพูพริ้งเลยส่วนตรงสายเนี่ยดิฉันคิดว่าจะเอาเป็นแบบชมพูอ่อนเนาะให้เข้ากับเขาเห็นป้าเห็นป้าเห็นป้าให้เหมือนในภาพให้ตรงเล็บแบบนี้อุ้ยตรงเวอร์ตรงเล็บเวอร์เลยมาค่ะทำการแต่งหน้ากันดีกว่านะคะบาร์บี้ของเราก็ต้องตาฟ้าไหมล่ะมีตาฟ้าให้ดิฉันเลือกไหมคะเนี่ยทำไมโอ้อันนี้ได้อยู่ไหมอุ๊ยอันนี้น่ารักมากเลยปรับสีฟ้าได้ไหมคะเออไม่ได้ไม่ได้อย่างนั้นนะหรือเราจะเอาตาฟ้าจากไหนดีอุ้ยอันนี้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 ได้อยู่นะคะแล้วก็คิ้วแบบโอ้ยคิ้วเทาไม่ไหวอ่ะเกาแบบว่าเกาหลีนะคะปากแบบนี้ไปเลยแล้วก็แต่งหน้าสักเล็กสักหน่อยอุ้ยเหล่ากามสักหน่อยปัดแก้มสักนิดนะคะ finish look ก็จะประมาณนี้เลยเลิศๆสวยๆปังๆนะคะคิ้วอันนี้แหละดีละอ่ะเลิศอยู่นะว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ก็บาร์บี้อยู่ถึงเวลาแฟชั่นโชว์แล้วนะคะโอ้โหบาร์บี้ตอนแรกโอ้ยน่ารักมากชอบความแบบโอ้โห ชมพูพริงนะคะ แต่กับสีชมพูอ่อนน่ารัก ดิฉันจะให้สักสี่ดาวไปเลยค่ะ สวยมาก มาถึง อุ้ยอุ้ยคนนี้มาแหวก คนนี้คือเรื่องอะไรอ่ะ คือแบบดิฉันคุ้นๆ อาจจะเป็นเพื่อนนางเอกอะไรอย่างงี้ปะเฮ้ยให้ห้าเลยให้ห้าเลยเลิศเลิศเลิศคนถัดไปนะคะ โอ้โห มีแบบว่าไฮไลท์ผมสีฟ้าชมพูด้วยอ่ะ เก๋ซะไม่มีเลยนะคะ ดิฉันจะให้สักสามดาวก็แล้วกัน โอ้ยชอบอันนี้ โอ้โห แล้วทำไมถึงเก๊กท่ามาแต่ไกลเลยล่ะคะ แม่เสือสาวในตาสวยให้สี่ไปเลยค่ะเลิศคนถัดไปนะคะ มาแบบเรียบเรียบหรูๆกางเกงในสีชมพู <laughs> กางเกงในผู้ ให้ตายเถอะโอเคดิฉันจะให้สักสี่ดาวไปเลยค่ะน่ารักดีนะ และคนถัดไปก็คืออุ๊ยตายแล้ว คนนี้สวยสุดเลยอ่ะ ที่ผ่านมาคือแบบคนนี้สวยที่สุดอ่ะ จริง จริง <laughs> อุ้ยคนนี้ก็มาแนวแบบว่าคุณหนูคุณหนูนะคะ ชอบความแว่นตารูปหัวใจมาก คือแบบว่าเก๋สุดให้สามดาวไปเลย และผู้ชนะในตีมบาร์บี้ก็คือ เออ เออไม่มีไม่มีดิฉันเหรอทีมต่อไปนะคะ Book Club ดิฉันคิดออกแล้วว่าดิฉันจะเป็นบาร์บี้อะไรดี จะเป็นบาร์บี้แบบว่าอ่าโรงเรียนเจ้าหญิงอะไรอย่างงี้นะคะ โอเค เสื้อก็ต้องเป็นสีน้ำเงินเลยเนาะให้ตรงตามเล็บเลยนะคะ มันจะน้ำเงินแบบว่าเอ่อเข้มเข้มนิดนึงอ่ะแต่ไม่เข้มแบบสว่างโดดจนเกินไปนะคะ เอาแบบให้มันพอสวยเนาะส่วนด้านในก็เป็นสีขาวแบบนี้อ่ะแบบนี้ต่อไปก็ต้องเป็นในส่วนของเน็กไทไหมคะเน็กไทเนี่ยเขาก็จะเป็นลายสกอตนะคะ อันนี้ได้ไหมอุ้ยอันนี้มันอ่อนไปอะคือถ้าตรงตามเล็บอะมันต้องเป็นแบบเน็กไทเข้มๆแบบนี้เออแต่ความจริงมันต้องมีสีแบบฟ้าแทรกนิดนึงอะแต่เราไม่มีอะนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาในส่วนของกระโปรงเราก็จะเลือกเป็นอันไหนดีล่ะ อันไหนดี อันนี้ดีไหมเออ อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้ดูเป็นเด็กนักเรียนดีนะคะลายสกอตแบบนี้ และในส่วนของกระโปรงเขาต้องมีแบบว่าสีฟ้าแทรกๆอะแก เราจะทำยังไงดีนะ เราจะทำยังไงดี <laughs> ถามทำไมอะเออ เราก็จะผสมยังไงล่ะคะ เอ้ย อันนี้มันดูเยอะไปเนาะ อันนี้น่าจะไม่ได้นะ เราต้องหากระโปรงที่มันแบบว่าแทรกออกมาแค่นิดเดียว อันนี้ได้ปะอุ้ยอันนี้พอได้นะ แต่แบบว่า เออ ไหนลองดูซิ ถ้าปรับเป็นสีฟ้าฟ้าเออได้ไหม มีผ้าฟ้าไหมคะ อันนี้นี่นี่ อันนี้ผ้าผ้าฟ้ายีนเข้ม ไม่ได้ มันต้องยีนอ่อนนะ อันไหนดี อันนี้ดี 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 อันนี้เลิศ อันนี้เลิศ โอเค แล้วก็ปรับเป็นสีฟ้า อ่า มันก็ได้อยู่นะ มันก็ได้อยู่นะแก เออ ช่วยมองไปว่ามันเป็นสีฟ้าแทรกแล้วกัน เออเออไปค่ะเล่นเกมนี้นะคะมันก็ต้องมีจินตนาการนิดนึงเห็นไหมพอปรับสีผิวแล้วดูดีขึ้นมาเลยนะคะตอนนี้เสื้อเรามันเอวลอยอยู่ไม่ได้นะคะเป็นเด็กนักเรียนจะมาเอวลอยนำหน้าครูแบบนี้ไม่ได้อย่ามาสวยเกินครูค่ะเออก็ใส่ชุดทับไปเลยสิคะให้มันแบบว่าไม่อ่าลอยจนเกินไปนะคะส่วนกระดุมเนี่ยก็ต้องเอาเป็นสีแบบขาวๆหน่อยหนึ่งนะคะให้ตรงตามเดรฟเนาะที่ขาดไม่ได้ของนักเรียนเนี่ยก็คือถุงเท้านะคะซึ่งเราจะเอาให้มันสูงขึ้นหน่อยแต่ว่าเอาเป็นแบบว่าสีขาวล้วนไปเลยนะคะนี่ก็เลือกสีขาวล้วนแบบนี้ไปเลยค่ะโลดต่อไปนะคะในส่วนของรองเท้าดิฉันก็คิดว่าไป book club เนี่ยดิฉันก็ต้องสวยนะคะดิฉันก็จะใส่ส้นสูงค่ะพอดีว่าโรงเรียนดิฉันเป็นโรงเรียนเจ้าหญิงเนี่ยต้องสวยตลอดเวลาหนังสือเราจะเอาเป็นสีอะไรดีนะเพิ่มความแบบว่าให้ดูเป็น book club มากขึ้นนะคะไม่งั้นมันจะดูเหมือนแบบว่าเป็นนักเรียนจนเกินไปเนาะเดี๋ยวไม่ตรงตามธีมนี่หนังสือเป็นสีดำรวนไปเลยค่ะรสรสเชิดเชิดส่วนหน้าเนี่ยอุ๊ยอันเนี้ยน่ารักมากเลยอะแต่เราคิดว่าอ่าบาร์บี้เราจะเอาเป็นแบบว่าอ๋ออย่างเงี้ยก็แล้วกันอุ้ยสวยเหมือนคนเล่นเลยอะค่ะ <laughs> โอเคทรงผมนะคะให้ตรงกับนางเอกบาร์บี้บัดใจของเราก็ต้องเป็นทรงนี้เลยแล้วก็สีผมแบบอ่อนๆแบบนี้นะคะเลิศๆปังๆไปเลยค่ะอุ้ยตายแล้วเกือบลืมไปแล้วนะคะว่าดิฉันเนี่ยเชื้อสายเป็นเจ้าหญิงแต่โดยกำเนิดนะคะโดนเอาไปทิ้งไว้หน้าบ้านใครก็ไม่รู้ก็ต้องใส่มงกุฎกันสักกันหน่อยนี่ ส่วนมงกุฎเนี่ยอัญมณีก็ต้องเป็นสีชมพูนะคะดังนั้นเราจะปรับสีอัญมณีเป็นสีชมพูแป่นๆค่ะให้ตรงตามธีมนี้เลิศเลิศบาร์บี้องค์นี้สวยนะคะ มาค่ะถึงเวลาแฟชั่นโชว์แล้วนะคะอุ้ยตายแล้วน่ารักมากเลยอ่ะแก ฉันก็อยากแต่งอะไรแบบนี้บ้างนะแต่ว่าฉันเล่นธีมบาร์บี้อยู่ไง <laughs> อ๋อฉันเล่นธีมบาร์บี้อยู่ฉันให้สี่เลยโอ้ยคนนี้มาแนวแบบเออเพิ่งตื่นนอนนะคะแล้วก็มาอ่านหนังสือเลยช่วงนี้สอบค่ะก็เลยต้องแบบว่าอ่าหามรุ่งหามค่ำมานะคะโอเคให้สามไปเลยค่ะคนถัดไปโอ้โหเธอเธอติดดอกชบาไปอ่านหนังสือด้วยละจ้าแล้วติดโบด้วยโอ้โหติดเยอะไปไหมติดติดเยอะไปไหนแต่ฉันชอบเสื้อเธอนะฉันให้สองก็แล้วกันเนาะโอ้โหติดเยอะไปหน่อยนะคนถัดไปอุ๊ยตายละคนนี้นี่แบบโอ้โห ออร่าทิมแทงตายอีกแล้วว่าคนนี้คือแบบต้องที่หนึ่งแน่เลย <laughs> คนโอ้โห ออบอ่ะอ่ะปุ่มออกเกมอยู่ไหนคะ <laughs> อุ้ยชอบความที่แบบให้หนังสือเป็นแบบลายสกอตด้วยอ่ะคือมันน่ารักเอาไปห้าเลยอุ้ยตายแล้วเขานิยมลายสกอตกันเหรอคะหรือว่ายังไงโอ้โห อะไรจะน่ารักเบอร์นี้ล่ะแต่ละคนในตายเธอโอ้ยเอาไปเลยสามดาวค่ะ โอ้โหคนนี้มาแนวแบบว่าแม่สาวสวยแบบว่าเอ้ยเซ็กซี่เซ็กซี่เวอร์อะไรจะเซ็กซี่เบอร์นั้นให้สี่ไปเลยโอ้โหเซ็กซี่เกินและผู้ชนะก็คืออู้ เราติดอันดับสองด้วยโอ้โหและอีกสองคนคือสวยมากเลยค่ะมาค่ะโอ้โหได้ธีมแต่งกายสนามบินเนาะอุ้ยเอาเป็นอ่าลุคนี้เลยนะคะสำหรับแบบว่าบาร์บี้บาใจที่เป็นแอร์โฮสเตสของเราเราต้องหาเป็นแบบว่ากึ่งกึ่งเสื้อเชิ้ตนิดนึงอ่ะดูจากภาพแล้วเอาเราเอาอันนี้ก่อนละกันเอาผ้าพันคอมาก่อนเลยค่ะสีชมพูพริ้งแบบนี้เลยนะคะไปค่ะไปกันต่อเอเสื้อเชิ้ตอันนี้ได้ไหมอ่ะคิดว่าอันนี้เหมือนไหมคุณผู้ชมเหมือนไหมเหมือนไหมก็ได้อยู่นะแต่มันต้องมีเสื้อคลุมเนาะเอ๊ะอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อ่าเสื้อคลุมเป็นอันนี้ได้ปะได้ปะอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดิฉันคิดว่าดิฉันคิดว่าไม่เอาไม่เอาแล้วเอาอันนี้ดีกว่าอันนี้อันนี้เอ้ยอันนี้ได้อยู่แล้วก็เป็นเสื้อคลุมไม่เอาดีกว่าเออนี่นี่นี่อันนี้ได้เลยอันนี้เป๊ะอันนี้ตรงตามเล็บสุดอะไรสุดโอเคเดี๋ยวเราลองปรับสีกันดูนะคะเขาก็จะเป็นสีชมพูที่อ่อนกว่าผ้าพันคอเนาะก็น่าจะประมาณนี้คือสีชมพูบาร์บี้อ่ะมันจะเป็นชมพูจ้าชมพูจ๋าแล้วแต่ว่ามันจะติดม่วงนิดๆติดแบบว่าความม่วงอ่ะทุกคนเราต้องเอาเป็นประมาณไหนดีเอ๊นี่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 แบบนี้นะคะกำลังน่ารักเลยโอ้ยดี เฮ้ยเหมือนตามเล็บอยู่นะได้อยู่นะเออเลิศอยู่นะโอเค ต่อไปนะคะดิฉันก็คิดว่าดิฉันเนี่ยต้องหาอะไรมาประดับสักนิดสักหน่อยนะคะนี่ค่ะเอาเป็นรองเท้าส้นสูงแบบนี้โอ้เลิศที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหมวกนะคะนี่ใบนี้เลยใบนี้เลยแต่ว่าต้องสลับสีนิดนึงนะคะเอาข้างนอกเป็นสีขาวแล้วก็ข้างในเป็นสีชมพูแบบนี้โอ้โหตรงเล็บมากตรงตรงสุดอะไรสุดตรงสุดอะไรสุดโอ้ เดินไปค่ะเดินไปค่ะสับๆไปค่ะ อ๋อทรงผมก็ต้องเป็นผมดัดลอนอยู่แล้วนะโอ้โห บาร์บี้มากเวอร์บาร์บี้สวยมากเวอร์ทำเล็บสักหน่อยดีกว่านะคะอืมเอาเล็บสีชมพูแล้วกันค่ะโอเค ลดลดปังไม่ไหวเลยอ่ากระเป๋าเอาใบไหนดีนะ นี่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 กระเป๋าบาร์บี้ก็ต้องใบนี้สิคะถึงจะเลิศเชิดยิ่งโอ้อู้หูปังปัวเลิศเออแล้วใครมันจะมาสู้แอร์คนนี้เลยคะและใครมันจะมาสู้ล่ะคะถามจริงยืนหนึ่งเบอร์นี้ยืนหนึ่งขนาดนี้เอ๊เอ๊เราขาดเราขาดโทรศัพท์โทรศัพท์นี้ เป๊ะตรงเล็บสุดอะไรสุดโอเคเอาเป็นสีขาวเลยโอ้ เหมือนมากเหมือน ไม่ไหวอะไรมันจะเหมือนขนาดนี้ค่ะดิฉันก็เล่นเก่งเหมือนกันนะคะเนี่ยโอ้โห แล้วมาก่อนใครเลยค่ะนี่ค่ะ แอร์สาวสุดสวยเป็นยังไงคะสวยไหมคะเขาจะดูออกไหมเนี่ยว่าดิฉันเป็นแอร์บาร์บี้นะคะ oh my god อันนี้คืออะไรสิงคโปร์แอร์ไลน์หรือเปล่าคะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่ารัดไม่ไหวเลยเอาไปห้าดาวเลยอ่าและคนนี้นะคะมาในธีมน้ำเงินดิฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าธีมน้ำเงินนี้เป็นแอร์หรือเปล่าหรือเป็นผู้โดยสารอาจจะเป็นผู้โดยสารหรือเปล่าคะโอเคดิฉันจะให้สักสามกันแล้วกันเออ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 ฮะเดะเออ เอ่อเอ่อสงสัยว่าเออจะเอ่อมาขึ้นเครื่องบินสายนะคะสำหรับลุคนี้ก็คือรีบตื่นนอนค่ะขอโทษทีอาให้สองแล้วกัน <laughs> เออให้คะแนนแบบว่าโบแล้วกันนะคะและผู้ชนะก็คือเอออ้าว อ้าว อ้าวนี่พวกคุณโหวตให้ดิฉันบ้างไหมคะเศร้าใจอ่ะไม่มีใครโหวตให้เลยอ่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน I'm a Barbie girl ไปนะคะบ๊ายบาย